หน้าปัญญาขึ้นตันใจแล้ว
พี่น้อย ไม่กินมะขามหานเนี่ยเออนี่
บางทีอ่ะ เดี๋ยวว่าเฮียนี่
เราว่ามันยายอีเขียว
冇㗎咋，我啦。
ยาน้อยยาน้อยอยู่
ยาคนแก่ แม่งเป็นที่เลยที่ห้า ลูกชายแม่งหลังแข็งเลยนะ มันไปเล่นไอ้นี่อ่ะที่เด็กอ่ะแล้วเล่นผ้า ไม่นะต้องไม่ฉีดยานะ เออเรื่องไม่ฉีดยาไม่ได้ยา มันจำเป็นต้องไม่ฉีด